บัดนี้วันที่ ยี่สิบแปด เดือน ห้า ปี สองห้าหกแปด เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ที่ข้าพเจ้านายชนกร ธนพลดำรงเดช ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะใน ในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สองอะระหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพพุตโตคุเนหิทรมโนธานี ปรามีหิจทิสติ ยาวชีวังหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโต ปูเชมิรัตนันจะยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม สมันตาจักวาเรสุอัตตาคตตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชันสาสุนันตุสักโมขทัง สักเคกาเมจรูเปคีสิขรตเตจันตริเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนคหเนเคหวตุหิงเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชราทาวิสเมยกคันทพนาคา ตินทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนากาโรยัมพทันตาธัมมสวนากาโรยัมพทันตาธัมมสวนากาโรยัมพทันตา บทที่สี่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าพุทธัง สรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกนัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัตวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัตวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัตวะเชนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดพุทธังนเมรัตนะภูตสรีรจิตตังธัมเมธัมมังนเมรัตนะภูตสุ วิสุทธิสารังสังเคนเมรัตนะภูต สุสีรทิฏฐิเอตังนเมติรัตนังตระ นัตตยะวาหัง สัมมาสโมส ตะวัตถุวิเศษภูตัง อัญโญญาณยุตคุณโยคะวะ สัมปวัตตังอัส สุวิตยัมหิปิตเถวะยถะ ยถาติคันเท เอตังวินาติตเรสมสัมภเวนะ โลเกกะทาจิจัจเจเรนจะปาตุภูตัง คัมภีรญาณวิตยังอติทุสัทธังวินโยหิปันทิตะชเนหิ วิญญาณูปัง โลกัมหิเกหิติกะ ทัจจุปะรัพพนียัง เกสัญจิสุ ทุ สุทุวิธิตังคุณ กยตายา นาเมหิเยวชนะตายสุวิสุตัมปี สมุปัสสตังนมัสสิสุทธ ปัสสาทธานังปุญญ ธิกานมะ สมุตตมะปุญญ ปุณณมุภูมัง ทุขาปมุจจะนามุขะสรนังคตานังปูชา ละเหสุปะมังอภิปูชเนยยังนิพพานะสัน สัจฉิกริยายุปนิส ยถังสัมมากิเลสมะ ละโสทะนาสิทธิยาจา สาธุหิอัฏฐกุสะเรหุปะ เสวนียัง ปาเนหิจาปิสรนังคัมเมคัมมนียะเมวะ ตัสมาหิตังติรัสตนังสรนังคตัมหา รัตติงทิวังคณเนสุ นัมมัต ตมานา ปูเชมจาปิสัสตังสุปะสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทารตาจา ปุญเยนะตัฏฐะสุกะเตนะสุขีภเวมูเตเชนะตัสสะจะ ตถาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินะยัมหิปมาณภูโตโลกุตราภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสส ยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิตโตสุปะ สาธกาโร บทที่แปดโยจักขุมา โมหมราปกัตโท สามังมุพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยยังพุทธังวรันตังเสียสานมามิ โลกัสสนาทันจะวินายกัจจา ตันเตชะสะเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ ธัมโมทโย ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัค คัง นิยานิโกธัมมทรัสสะทารังสาตาวโหสันติโกสุจินโนธัมมังวรันตังเสียสานามามิ โมหัปปทารังปะสันทะตถาหัง ตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสปาปูปะกิเรสเชตาสันโตสยัง สันตินิโยชโกจา สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังเสียสานามามิพุทธานุภพุทธังสมะ สีลทิฏฐิงตันเตชะสะเตชะสิทธิโหตุสัพพันตรายาจวินาสเมนตุ บทที่เก้านะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะ ธัมมัสสะสวากขาตเส วะเตนิทา นะโมมหาสังคันสาปิ วิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตายารัต ทัสสะรัตนัญญสสะสาธุกังนะโมโอมกาตีตัสสะตัสสะวัตถุยัสสปี นะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุ วัตถิโหตุสัพพทา นะโมกาลสเตเชนะวิธิหิ โหมิเตชวา บทที่สิบ เอวังเม เมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะหันเตหิทัสหิจโรกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสันนิปตาโหนติภควันตังทัตนายะภิกขุสังคัญจะ อัฏฐโขจะตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโวทะโหสิ อยังโขภควาสเกสุวิหารติกัปปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปะสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยยถาปินามะภรวา ปุริโสสัมมตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุวโตปาตุวหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทวตาเอก มันตังอถังสุเอกมันตังทิตโข เอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอาภาสิ มหาสมโยปวานะสมิงเทวกายาสมาคตาอัคคะ ตัมหะอิมังธัมมะสมยังทักขิตาเยวะอปาราชิตังตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสาถีวเนตานิคเหตวาอินทิยานิวขันติพันธิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเจตวาขีรังเจตวาปารีคัง อินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจะรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสสันติอปายภูมิงปหายมนุสสังเทหัง เทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตติเยปุเยนะสัน ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตา โหนติตถาคตังทัสนายะภิกขุ สังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอตีตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควตานังเอตระมาเยวะเทวตาสันนิปติตาเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตระมา
เยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกขิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิ จิตตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเททิสามิภิกขเวเท
มานิตังสุนาถะสันทุกังมนาสิกโรถะภาสิสามิติ เอวังพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสตุงภควาเอต ทโวจา